สวัสดีค่ะตี๋
สวัสดีครับ
มาแต่ไสค่ะ
มาแต่ปูนาคาเฟครับ
ปูนาคาเฟ่
ครับ
มันชื่อว่าจั่งซั้นบ่ปูนาคาเฟ่บ่
ครับ
มันอยู่หม้องใดค่ะ
อยู่บ้านยางซองครับ
โอ้ อยู่บ้านยางซอง
ครับ
มาแต่บ้านยางซองบ่คะนี่
ครับ
มาฮอดพี้ค่ำๆน่ะ
ครับ
มาหยังคะตี๋
มาให้สัมภาษณ์ครับ
อ๋อ ว่ามันมาเว้าสู่ฟังว่าไปกินร้านอาหารแล้วมันแซ่บว่าซั้น
ครับ แซ่บ
โอ้ ตั้งใจทั้งสองอย่างหรือตั้งใจอย่างเดียว
ตั้งใจทั้งสองอย่าง
ตั้งใจทั้งสองอย่าง อย่างแรกคือ ดีใจ
ครับ
ได้ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
ปูนาคาเฟ่
ครับ
อาหารก็บ่แพงแม่นบ่
ครับ
โอ้
อาหารแบบบ้าน ๆ
ค่ะ แล้วอย่างที่สอง โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ อย่าเพิ่ง ตำบักหุ่งแซ่บบ่ ตำบักหุ่ง
แซ่บครับ
แซ่บ
ครับ
อิ่มแล้วฟ้าวรีบมาพี้เลย
ครับ
เป็นหยังคือฟ้าวแท้บัดนี้ตี๋ ฝันดีบ่
ฝันดีนะครับ
โอ้ ฝันดีต่องวด
ครับ
อ๋อ งวดที่แล้วนี่ของตี๋ตอนต่องวดก็เข้าเนาะ
ครับ
เออ ถูกซุงวดเลย แต่ว่าโค้งแรกเลยคือเจ้อุ๊บ่ได้สัมภาษณ์ ได้ยินแต่เห็นอยู่นำเซียนน้อยเนาะ
ครับ
42 เนาะ
ครับ
แล้วก็โค้งสุดท้ายก็ยังว่า 52 42 คือเก่า ฝันว่าได้นุ่งเสื้อสองโต แล้วก็ได้แก้เสื้อ 942 เนาะ 920 เนาะ ตอนนั้นเนาะ
940 ครับ
เออ โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
บัดนี้ตี๋ถืกบ่บางหัน
ตี๋อั่นบ่ถืกดอกครับ
เอาซั่นคือว่าจั่งซั้น
มันอยู่ทุนนะครับ
อ๋อ อย่าว่าบ่ถืก ถืกแต่ว่าได้แต่ทุน
ครับ
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นตัวกันเนาะตี๋เนาะ
ครับ
ฝันไวหลายก็เลยลืม
ไปซื้อเลขผู้อื่น ไปซื้อเลขผู้อื่น
โอ้ ไปซื้อของผู้อื่น
ครับ
ค่ะ ของเจ้าของคือบ่ซื้อตี๋
ของยายฝันว่าปลิงจับขาว่าซั่น
อ๋อ ก็เลยไปซื้อนำยาย
ก็เลยไปซื้อนำยาย เพราะว่าซุเที่ยยายแม่น
อ๋อ ของเจ้าของถิ่มเลย
ของเจ้าของถิ่มเลย
ก็บ่แม่นถิ่มเนาะ ได้อยู่ได้แต่ทุนเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยตี๋ก็เลยบอกว่าบ่ถืก
ครับ
บาดนี้มื้อนี้มาค่ำๆนี่ ฝันดี
ครับ
ฝันว่าจั่งใดตี๋
ฝันว่าไปพ้อแม่ญิงกับผัว แล้ววันนี้ ก็เลยย่างไปย่างไป ย่างไปย่างไป ก็เลยไป มื้อหน้ามาอีก มาพ้ออีก เพิ่นละกวักมือมา
อ๋อ
ไป
เอา เดี๋ยว ไปจั่งใดก็ได้ไปพ้ออันผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
ไป ไปพ้อเพิ่น เพิ่นมาเล่นนำอยู่เถียงแหมครับ
โอ้ ตี๋อยู่นา
ครับ
บัดอยู่นาแล้วก็เลยเพิ่นมาหา
เพิ่นคือจั่งบ่มีบ้านอยู่นี่ล่ะครับ
เอาจั่งใดคือว่าจั่งซั้น ผู้เฒ่ารึผู้หนุ่ม
ผู้หนุ่มครับ นั่นล่ะ มาขออยู่นำครับ
มาขออยู่นำตี๋น่ะ
ครับ มาขอพักชั่วคราวน่ะครับ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ไปพ้อใหม่
หือ
ไปพ้อเพิ่นใหม่
เนี่ยคือพ้อจักเทื่อค่ะนี่
ไปพ้อเพิ่นใหม่ พ้อสองสามเที่ยนี่ครับ ไปพ้อเพิ่นใหม่ พ้ออยู่เถียงนาแล้วบัดนี้ไปพ้อเพิ่นใหม่อีก เที่ยนี้เพิ่นละมีอันจะกินแล้วบัดนี้
โอ้ ค่ะ
เที่ยนี้เพิ่นละรวยขึ้นกว่าเก่าแล้ว
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นละกวักมือ มา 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 มาเฮ็ดรายได้ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ
โอ้
มา มา มาเฮ็ดรายได้ว่าซั่น เพิ่นละเขียนใส่ดินสอ ดินสอ อั่น ดินสอเขียนคิ้วเพิ่นน่ะ เขียนใส่กระดาษ คิก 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 แล้วบัดนี้เพิ่นว่า ฮู้บ่อิหยังนี่ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
ผมเลยว่า บ่ฮู้ว่าซั่น นี่ล่ะตัวดีนะว่าซั่น ตัวดี บ่แม่นอายุน้องบ่ว่าซั่น บ่รู้ว่าซั่น
ค่ะ
ลองทายดูว่าซั่น
อ๋อ
19 ว่าซั่น 91 ว่าซั่น 91 ว่าซั่น แม่น หนูอายุ 19 ว่าซั่น เพิ่นว่า หนูอายุ 19 ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ แม่นอีหลีบ่ว่าซั่น โอ้ อีหลีตั่วว่าซั่น ก็เลยว่าสิถามผัวเพิ่นว่าอายุเท่าใดอีก
ค่ะ
ก็เลยตื่นก่อน
ค่ะ ผู้ใดอายุ 19
แม่ญิงที่ว่าไปพ้ออยู่สวนนะครับ
อ๋อ เพิ่น
ที่สอง เขียน สองผัวเมียน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าควักมาหาว่า มานี่สิเฮ็ดรายได้ให้ว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นเลยเขียน เอาสอเขียนคิ้วเพิ่นเขียนใส่กระดาษ ขีด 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 ขีด
ขีด ขีดจั่งซี้บ่เพิ่นเขียนเป็น
ขีด ขีด เขียนเป็นตัวแล้วเพิ่นก็ว่า เสียงมันน่ะ
โอ้ ได้ยินเสียง
เพิ่นว่า ป๊อก ว่าซั่น
เอ้า
เฮ็ดปากไว้นำนี่ จั่งซี้นะ
เฮ็ดจั่งใด
ป๊อก ป๊อก จั่งซี้
อ๋อ
ครับ แล้วเพิ่นก็มาให้ผมทายว่า อีตัวดับตัวดีแม่นหยังว่า
แม่นหยังเนาะ
เออ ผมก็เลยว่า 91 ว่า
ค่ะ ตีว่า 91
ครับ ค่ะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นอายุเพิ่น 19 อายุเพิ่นน่ะ
ค่ะ ผู้หญิงบ่คะ
ครับ
19
ครับ
ตี๋บอก 91
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า
ผมถามอายุเพิ่น ผมถามอายุเพิ่น เพิ่นว่าให้ทายเบิ่งก่อน
โอ้ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นว่า 91
อ๋อ
บัดนี้แม่นว่าซั่น เพิ่นว่าแม่น บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อายุหนูเท่าใดว่าซั่น 19 ว่าซั่น
หนูนี่คือหมายถึงตี๋แม่นบ่
อายุหนูอะ ผมถามเพิ่นนะ
อ๋อ
เพิ่นถามเพิ่นเล่านะ
แล้วของผู้ใดซั่นว่า91น่ะ
ผมถาม ผมนี่ล่ะว่าน่ะ
ว่าผู้นั้นน่ะ
เออ
เอาเพิ่นผู้เฒ่าซั่นบ่คือว่า91
บ่ผมหมายเพิ่นให้ผมทายว่าแม่นตัวดับตัวดีที่เพิ่นเขียนน่ะว่าอิหยัง
อ๋อ มันเห็นเป็นตัวเลขอยู่บ่ติ
บ่เป็นเสียง เป็นเสียงเขียน
อ๋อ
<chuckles> ทกจั่งซี้
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหม
<laughs>
เขียน ป๊อกจั่งซี้เพิ่นเฮ็ดคือจั่งเขียนใส่สมุดแล้วก็เคาะปากกาจั่งซี้น่ะเคาะลงจั่งซี้น่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ผมก็เลยว่า91 ครับ
อ๋อ อ๋อ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าหนูอายุ19ว่าซั้น
อ๋อ
ครับ
ผู้นั้นน่ะ
ครับผู้นั้นเพิ่นว่า
ผู้หญิงว่าซั่นเถาะ
ผู้หญิงน่ะเพิ่นว่า
แต่ว่าในฝันตีว่าสิถามผู้ชายอายุเท่าใดอยู่เลยบ่ได้ถาม
ว่าเลยบ่ได้ถามเลยตื่นก่อน
อ๋อ มัน
เลยได้ตัวเดียวมาฝากเน้นๆเลย
ค่ะ
<chuckles>
โอ้
บ่หลายตัวดอกงวดนี้มีตัวเดียว
ฝันบ่เหิงติ
มีอั่นฝันมื้อเช้านั่น
อืม
มื้อเช้านั่น
มื้อเช้านี่ข้อนสิแจ้งรึมื้อเช้ายามมื้อวัน
มื้อเช้ายามมื้อวันนี่
อ๋อ
ก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
อ๋อ ฝัน ก่อนตื่นว่าซั่นเถาะ
ครับ
เออ ฝัน ค่อนสว่าง
ครับ
อืม ก็บอกแล้วก็ตื่นเลย
ครับงวดนี้ตัวเดียว
บ่
มี19กับ 91
บาดทีนี้เดี๋ยวเด้อ ที่แรกอะ ไปนา
ไปนาคือจั่งเพิ่นมาอยู่นานำนี่ล่ะ
บัดนี้เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก
เออเพิ่นแต่งตัวก็บ่ดีแต่งตัวคือจั่งมาไร่มานานี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก
เออบัดนี้ไปพ้อเพิ่นเพิ่นล่ะแต่งตัวดีคือจั่ง
พ้อจักเทื่อติ
พ้อเที่ยเดียวไปพ้อเพิ่นที่ว่าเห็นแต่งตัวดีก็เท่านั้นล่ะก็ไปถามเพิ่นเพิ่นก็ควักมาโลด
อ๋อ เอาที่แรกคือว่าแต่งตัวบ่ดี
แต่งตัวบ่ดีน่ะพ้อตอนเพิ่นมานี่
เที่ยวแรกอ๋อ
เออ ตอนเพิ่นมานา
ค่ะ
แล้วไปพ้อเพิ่นอีกเที่ยหนึ่ง
เที่ยหนึ่ง
ครับ
ก็บ่ทันได้เว้าหยังกัน
ครับ
บัดนี้เที่ยวที่สามเพิ่นยังค่อยเพิ่นควัก
บ่ไปพ้อเพิ่นรอบใหม่น่ะเพิ่นแต่งตัวดีกว่าเก่าเพิ่นเลยควักเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสิเข้าไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยควักเอา
ควักอยู่ไสติ
ควักอยู่ในคือจั่งงานแต่งนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่แม่นงานแต่ง
ค่ะ แบบคนหลายๆ
เพราะว่า อยู่ในสังคมนะ
ค่ะค่ะ
คือจั่งอยู่ในงานสังคมนี่
ค่ะ ค่ะ
ใส่ชุดคือจั่งผูกเนกไทอิหยังจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะ
เออ ก็เลยควักผมมามานี่สิเฮ็ดรายได้ให้ว่าซั้น
อ๋อ
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษเพิ่น
รายได้อิหยังน้อ บาดนี้ติ
รายได้ บ่รู้แหล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
หั้งบ่เป็นตัวเลข
บ่เป็นตัวเลข
มีแต่มี แล้วก็ป๊อกจั่งซี้ติ
ครับเป็นคือจั่งลายเซ็นนี่
เออ อ๋อ เขียนคือจั่งลายเซ็น
เขียนลายเซ็นนี่แล้วก็เคาะใส่ปากกาป๊อกใส่ปากเพิ่นก็เฮ็ดป๊อก
ค่ะ <laughs>
<laughs>
แนวใดน้อ
ครับ
ค่ะ ตัวใดก็ติ
91ครับ19
ตี๋มักตัวใดที่สุด
ผมก็มักทั้งสองตัวล่ะครับ 9119 นะครับ
กลับเลยวัน
ครับ
บ่มีเน้นวันเถาะ
บ่มีเน้น เพราะว่ามันมีเลขสองตัว ตัวเดียว
หางเดียวไปกลับ
หางเดียว
ไผน้อ แล้วตี๋คิดว่าสิแม่นผู้ใดล่ะ
หมู่ผมบ่รู้จักชื่อเด้อครับนี่ แต่ว่าผมก็ได้ถามอายุเพิ่นแล้วล่ะ
จั่งว่าเคยเห็นเพิ่นบ่แหม
เคยเห็นคือจั่งอยู่ในเฟซนี่ล่ะครับ เคยเห็นคือจั่งอยู่ในเฟซนี่ล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้เป็นหมู่กัน
บ่รู้จักกันไผ มา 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 เดี๋ยวดูดี โอ้ ดีนะ ดี สิหาเฮ็ดรายได้ให้ติ
ครับ
อิหยัง ค่ะ ตี๋ผีบอกเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เนาะค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันต่องวดเพิ่นกะได้มี 42 อยู่ค่ะ แต่ว่ามันโดนโพดเนาะ เพิ่นก็ได้นิดหน่อยค่ะ
ครับ
ต่องวดมื้อเช้านี่ค่อนสว่างเนาะค่ะ ตี๋ฝันค่ะ มีคนมาบอกว่ามานี่ มานี่ สิเฮ็ดรายได้ให้ว่าซั่นค่ะ เม็ดเดียวโคโลเลยค่ะ ตี๋ก็ฟ้าวมาเลย มาหาเจ๊อุแม่ค่ะเนี่ย มืดๆ เนี่ย เที่ยวก่อนก็มามืดๆ คือกันเนาะ
ครับ
91 ค่ะ 19 ค่ะ เม็ดเดียวเนาะตี๋
ครับ
ค่ะ มั่นใจส่ำใดตี๋งวดนี้
มั่นใจ มั่นใจอยู่ครับ มั่นใจอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าส่ำใด
เนาะ
รู้แต่ว่ามั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
ค่ะ ฝันดีคักเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อค่ะ มืดค่ำแล้วเนาะ ตี๋ก็ โอ้ย อยู่ไกลๆ ก็อุตส่าห์ดั้นด้นมาหาเนาะ มืดเที่ยวก่อนคือกันค่ะ ตื่นเต้นขนาด อันนี้ก็ว่า โอ้ย โอ้ย ขี่รถไล่เจ๊อุมาว่า โอ้ย ฝันดีแล้ว ฝันดีแล้ว ว่าซั่นค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะตี๋เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้มันก็มืดค่ำดำดินแล้วเนาะ
ครับ
ก็
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ